จะใช้คำที่สุภาพกับอ่าท้าวคำสวยนะคะ และก็มาดามแปรนนะคะ ก็แหมวันนี้เห็นเปิดคลิปมาคลิปแรกก็หนังหน้าคำสวยทำไมดูมันโทรมขนาดนั้นนะคะก็
หายไปใส่พี่มิตรจีดี
ถ้ามันโทรมขนาดนั้นก็ปะแป้งให้เหมือนหยาดเพชรเต่างอยก็ได้นะจะได้ดูสดใสเหมือนกัน
ละเด้อ ไปสิเล จะได้เล่าเอิงบางอำเภอเดียวกัน
โอ้ ว่าตื่นมานี่ก็หยาดเพชรก็อาศัยแป้งฝุ่นนี่แหละค่ะทา
นั่นใจน้องคม ก่อนสองเฮาเคียงคู่พิรม
เพราะว่า หน้าตาก็ไม่ได้สวยสดใสตาติ้งโหน่งนะก็แก่แย้วอะแก่แย้ว
ก่อนสองเฮาเคียงคู่พิรมพนมมือกราบก้ม
ก็วันนี้ก็ ก็จะมาขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะที่อาคำสวย
ขอโชคที่เต่า
วันนี้คำสวยออกมาร่ำลาเพื่อนพ้องแล้วก็เราเห็บหมาเห็บไข่ทั้งหลายยูทูบเบอร์ข้างกายรวมทั้ง ยูทูบเบอร์สายเรีย <coughs> ของคำสวยก็แห่แหนกันมาเตรียมทำเอ่อหม้อพวงหรีดพรุ่งนี้พร้อมกับวันนี้ก็เตรียมทำดอกไม้จันทน์นะคะ วันนี้ซ้อมนะคะ วันนี้ซ้อมพรุ่งนี้ก็คงจะเป็นเผาจริงนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคำสวยด้วยนะคะ เห็นสีหน้าแววตาแล้วก็ออกอาการเก็บทรงไม่อยู่นะคะ แล้วก็
ไม่มีเสื่อมคลายละลายท้อถอย
โอ้โหโอ้โหมานั่งพูดอะไรนะคะว่า คนเรานี่นะโอ้โหอยู่ๆก็มาวิจารณ์ด่า
ชายคนเดียวเที่ยวคิดหอดจนจอย
อ๋ออ๋อ
หัวใจสวอยเมื่อยหมด
รู้แล้วก็คือมาสารภาพกับ
ลอยลม
เอฟ ซี แล้วก็ทุกๆคนที่มา
จากสกล เมืองนองหานลม
ชมคลิปของคำสวยนะคะบอกว่าคำสวยก็สารภาพว่า
จากสกลเมืองนองหานลม
เห็นแก่เงินทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ปล่อยน้องระทม
เงินทำได้ทุกอย่าง โอ้ก็ใช่แหละ
คืนของน้ำตาย้อ
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนี้คำสวยก็มาจากกะโหลกกะลากรรมมกรแล้วก็เป็นขี้ข้าโอ้ถึงกระโดนเคยโดนตบลูกตากระเด็นออกหนึ่งข้างเลยละจ้ะ
ส่งหัวใจข้ามจากเขาภูผา วันปาฏิหาริย์หาได้นางอา
โอ้เป็นขี้ข้าอยู่บนเรือดำน้ำโอ้ทำไม่ดีหัวหน้าก็เลยตบขี้ตากระเด็น <laughs> ขี้มูกไหลเลยจ้ะ
องค์คำคีนี้ตำนานบังไฟ ช่วยดลใจอ้ายคิดฮอด
เห็นไหมล่ะว่าชีวิตคำสวยนะไม่ได้สวยหรูมาตั้งแต่เกิดเลย
คนคอย สาวต้องง้อยอ้อยตัง
เกิดมาก็ลำบากลำบน
อ้ายบ่จำสัญญาวางปล่อย
เรียนก็จบแค่อะไรคะมัธยมต้นหรือมัธยมปลายเอาดีๆนะคะ
แม้ความหวังพังลงล้มลอย
ตอบมาไหนๆก็จะไปเที่ยว
แต่ความหวังพังลงล้มลอย
ฮ่องกงแล้วก็วันนี้มีอะไรในใจก็ออกมานะคะ
วอนต้องง้อยอ้อยใจ
เผื่อเวรกรรมมันหนักหนามันก็จะลดลงเหลือแค่ติดคุกตลอดชีวิตนะคะ
ให้อายคืนบ้านเฮา
อืม แล้วก็เห็นออกมาแสมแพมกัดนิดกัดหน่อยไม่รู้ว่ากัดแม่หยาดเพชรเต่างอยด้วยหรือเปล่าคะ มาหาว่าอะไรนะทำคอนเทนต์ฟาดฟาดฟาดเออแม่หยาดเพชรเต่างอยขอเอ่ออธิบายคำสวยให้ไปคิดในฮ่องกงนะคะว่า
สาวต้องรอคอยอาย ต้องรอคอยอาย ต้องรอคอยอาย
แม่หยาดเพชรนี่คือเจ๊เพชรปอยแปดไงจำได้ไหมจ๊ะคดีของนางเนี่ยหลังจากของคำสวยประมาณสองเดือน ที่ว่าขนโคลนนะเออเสียดายเนาะถ้าคำสวยรู้จักไม่หยาดก่อนหน้านี้คงจะมาติดต่อขอให้พาข้ามประเทศหลบหนีคดีเหมือนก็ฝั่งโน้นนะมีคนหลบหนีคดีทุกคดีเลยค่ะไม่ว่าอายุความจะสิบปียี่สิบปีแต่นะคะเจ๊เพชรไม่มีทางที่จะพาคำสวยหนีข้ามคดีแน่นอนค่ะเพราะว่าตอนนี้หยาดเพชรเต่างอยหรือว่าเจ๊เพชรปอยเปตนะหนีประเทศหนีเข้าประเทศจากกัมพูชามานี่ตอนอ๋อ ประเทศปิดนะเมื่อเดือนกรกฎาคมปีหกสามเออนี่ก็เกือบสองปีแล้วนะจ๊ะก็หนีเข้าประเทศตัวเองเพราะว่ามาขึ้นศาลตอนนั้นฟ้องคดีหมิ่นประมาทพรบคอมกับเพื่อนที่มันขี้โกงเลยก็ฟาดคดีมาแล้วอยากต้องขึ้นศาลเนี่ยเพราะศาลท่านจะตัดสินก็ต้องมาฟังแล้วก็มารับเงินด้วย <laughs> ก็เลยสร้างวีรกรรมก็โดดข้ามประเทศหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะคะอืมพอศาลสั้นจับมานะก็พิสูจน์กันด้วยหลักฐานทุกๆอย่างตำรวจเกือบแล้วก็เจ้าหน้าที่เกือบร้อยกว่านายนะคะทุกหน่วยงานค่ะทั้งฝั่งไทยและฝั่งปอยเปตนะก็ได้มาสอบปากคำค้นประวัติค้นบัญชงบัญชีหยาดเพชรก็ดูแล้วว่าเออฐานะเงินหลักล้านนี่คงไม่ได้มีความผิดอะไรนะข่าวก็ลงเวอร์วังค้ามนุษย์มนุษย์ไม่มีนะคะส่วนขนโคลนข้ามประเทศมันก็อืมก็ไม่รู้สินะศาลท่านก็เล็งแล้วว่ามีความผิดนิดนึงแต่ศาลท่านไม่ได้จับได้ตอนที่ขนโคลนศาลท่านก็อ่าบอกว่าเออมันดูน่าจะขนโคลนหรือเปล่าแต่วันที่จับได้เนี่ยหยาดเพชรนี่ก็คือมาคนเดียวนะคะก็คือเขมรขนหยาดเพชรออกมาก็เลยคดีนี้ศาลท่านพิจารณาแล้วว่าเอองั้นก็รอลงอาญาไปนะจ๊ะพี่แม่หยาดเพชรเต่างอยหรือตอนนั้นเป็นเจ๊เพชรปอยเปตแล้วก็ภายในสองปีนะถ้าทำตัวเป็นพลเมืองดีนี่ก็คือรอลงอาญาไปถามว่าคดีนี้ขนคนข้ามประเทศหยาดเพชรรอลงอาญามีความผิดไหมคำว่ารอลงอาญาก็ผิดนั่นแหละค่ะแต่ว่าศาลท่านดูแล้วว่าเออส่งแม่หยาดเพชรเต่างอยมาสายสืบมวยหมู่บ้านมหัศจรรย์นี้น่าจะดูหน่วยกล้าด้วยความใจกล้าความสามารถความฉลาดเฉลียวความมีไหวพริบส่งมาเป็นสายลับจับ สืบสวนสอบสวนคดีนี้ดีกว่าเพราะว่า ถ้าจะเอาเข้าคุกจำคุกห้าเดือนนี่ก็ไม่มีประโยชน์หรอกเอามาเป็นคนพลเมืองดีทำประโยชน์ให้เพื่อชาติดีกว่าจะได้ลบล้างกับคดีรอลงอาญาซึ่งจะครบกำหนดภายในสองปีนี้คือเดือนกรกฎาคมวันที่สิบสามนี้นะคะเพราะฉะนั้นเจ๊เพชรปอยเปตก็อยากจะเรียนเท้าคำสวยนะคะว่านี่แหละค่ะผลงานชิ้นโบแดงของหยาดเพชรเต่างอยหรือว่าแม่เจ๊เพชรปอยเปตที่เข้ามาเปิดช่องยูทูบเบอร์ในหมู่บ้านมหัศจรรย์นะคะก็โดนข่มเหงรังแกแล้วก็ดูถูกเดียดฉันจากเหล่ายูทูบเบอร์แล้วก็รวมทั้งคำสวยแอนน้องแปรนแปรนด้วยนะคะทั้งไหนก็เห็นว่าจะไปเที่ยวฮ่องกงแล้วก็เลยจะเปิดเผยให้ทราบนิดหน่อยนะคะว่า นี่คือผลงานชิ้นโบแดงของแม่เจ๊เพชรปอยเปตนะคะที่รอลงอาญาแล้วก็ทำคุณงามความดีให้กับ คดีนี้นะคะ เพราะว่าศาลท่านได้เมตตาไงคะว่าเอาเข้าคุกไปแล้วใครจะมาเป็นสายสืบคดีหมู่บ้านมหัศจรรย์แล้วค่ะแม่เจ๊เพชรปอยเปตก็เลยได้รับตำแหน่งอันยิ่งใหญ่ค่ะขับรถกระป๋องกระป๋องมาทนทุกข์ลำบากอยู่ในสวนยางตามคลิปเก่าๆตามไปดูนะคะเพราะว่าเดี๋ยวไปเที่ยวฮ่องกงแล้วคงเอาโทรศัพท์เข้าไปดูไม่ได้วันนี้ก็ยังมีเวลาดูอยู่สิบกว่าชั่วโมงดูไปนะเปิดทุกๆช่องเลยว่าเจ๊เพชรปอยเปตนี่คือใครกดเข้าไปใน Google นะคะ
หายไปใส่พี่มิดจีดี ละเด้ อ ไปสิเลอเจได้เล่าเออบ่าวอำเภอเดียวกัน
แล้วก็ดูว่าเจ๊เพชรปอยเปตมา เหยียบครั้งแรกเลยไอ้เจ้าของสวนมันเอาทำคอนเทนต์นะดูโห
นั่นทำใจน้องคม ก่อนสองเฮาเคียงคู่พี่รม
ตอนนั้นก็อายุ ยังไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะเออก็หลังจากนั้นก็หาว่าเจ๊เพชรปอยเปตค้ามนุษย์ไม่ได้ค้าค่ะจริงๆเลยก็คือรอลงอาญาแต่ว่าต้องการทำความดีเพื่อสังคม
ก่อนสองเฮาเคียงคู่พี่รมพนมมือกราบก้ม ขอโชคที่เต่างอย
ศาลท่านเมตตานะคะเพราะว่าศาลท่านเมตตาขนาดนี้หยาดเพชรก็เลยทุ่มทั้งกายทุ่มทั้งใจด้วยการสนับสนุนของเจ้านายอีกหลายท่านที่ไม่ประสงค์จะออกนามนะคะเป็นผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ให้หยาดเพชรมามอบคดีให้พวกเรายูทูบเบอร์แล้วก็ ให้กับคำซวยที่ทำผิดกฎหมายที่ไม่มีช่องไหนยูทูบเบอร์ช่องไหนกล้าแตะหรือว่ากล้าร้องเรียนนะคะ
สาวต้องเราคอยอาย ต้องเราคอยอาย ต้องเราคอยอายเต่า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 
รวมทั้งให้ทนวยหัวขวดโดยนะคะที่มากอบโกยทุกๆสิ่งทุกอย่างแล้วก็ตอนนี้ก็
เต่างอย เต่างอย
หลบหนีไปตั้งฉากก็ได้ออกเงินสาแก่ใจนะคะ
เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยไม่มีเสื่อมคลายมาลายพอถอย
รวมทั้งคำซวยก็ออกมาพูดเองไม่ใช่หรอว่าเสียไปกี่หลักหกเจ็ดแปดหลักอะไรนี้ก็เขาไม่มาหาด้วยพรุ่งนี้เขาจะมาหรือเปล่าไม่มาหรอกขนาด
ชายคนเดียวเที่ยวคิดฮอดจนจอย หัวใจสวอยเมื่อยหมด
ท่อนไม้โสเภณีเขายังไม่มาเลยแล้วนับภาษาอะไรกับอ่างูดินใครเขาจะมาเนาะเพราะว่าคดีนี้เนี่ย
ลอยลม จากสกล เมืองหนองหานลม
มี
จากสกลเมืองหนองหานลม
พี่อัจฉริยะตีตั๋วไปไม่กลับให้คำซวยเป็นของขวัญแล้วนะคะส่วนเจ๊เพชรปอยเปรหรือหยาเพชรเตางอยก็ขออวยพรให้นะคะว่า
ปล่อยน้องระท ม คืนคมน้ำตาย้อย
จงให้ไปดี แล้วก็ให้คิดได้สำนึกได้นะก็หวังว่าลูกหลานหรือว่าเมียเดี๋ยวก็คงจะตามไปนะคะ
ส่งหัวใจข้ามจากเขาภูผา
น้องแปรนแปรนนะคะส่วนลูกหลานนี่ก็คงได้เลือด
วันปาฏิหา
ความเร็วของพ่อแม่มาดูจากพฤติกรรมก็คงไม่รอดนะคะ
ริย์พาได้นางอาย องค์พังคีนี้ตำนานบังไฟ
อนาคตก็คงจะเป็น
ช่วยดล
ประชาชนที่เป็นขยะสังคมนะคะดูไปนะคะก็ไม่รู้ละก็เดาเอาเพราะจากการเข้าไปดูในโค้งในคลิปการเลี้ยงดูที่ลืมกำพืชตัวเองเนี่ย
ใจอายคิดฮอด คนคอย สาวต้องง้อยต่อยตา อายบ่จำสัญญาว่างปล่อย
คือเหมือน คำซวยอย่าลืมนะคะที่คำซวยบอกว่า
แม้ความหวังพังลงล้มลอย
คนนู้นคนนี้มาหาประโยชน์อะไรเงี้ยจริงๆอ่ะคำซวยและทุกๆคนอ่ะ
แม้ความหวังพังลงล้มลอย
มาได้ผลประโยชน์รวมทั้งออก
วอนต้องง้อยอ้อยใจ
ทุกๆคนที่เข้ามานี่คือ มากอบโกยผลประโยชน์จากการเสียชีวิตของน้อง
ให้อายคืนบ้านเฮา
คนหนึ่งนะ ไหนๆก็คำซวยจะไปรอคดีน้องในฮ่องกงแล้วก็ขอให้โชคดีนะคะแล้วก็หยุดโทษคนอื่นนะคะแล้วก็คลิปนี้หวังว่าจะคงเป็นประโยชน์ต่อคำซวยและน้องแปลนนะคะว่าไหนๆก่อนจะไปแล้วก็จะได้รู้นิดนึงว่าอ๋อเจ๊เพชรปอยเปตนี่เขามาทำงาน
สาวต้องรอคอยอาย
ตรงนี้โดยเฉพาะนะคะเพราะว่า
ต้องรอคอยอาย ต้องรอคอยอายเต้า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 เต้
คดีรอลงอาญาก็ต่อไปมีกระดงคดีอะไรศา ท่านก็จะได้ดูว่าโอ้
เต่างอย
เพชรรัตน์นี่หรือว่าเจ๊เพชรปอยเปตทำคุณงามความดีให้กับประเทศชาติ
เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยไม่มีเสื่อมคลายมาลายพอถอย
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะเคสนี้ก็เริ่มจะ อ่าออกมาเฉลยทีละนิดทีละนิดนะคะ ท่านคนไหนที่ไอยูทูบเบอร์คนไหนรวมทั้งไอ
สาธุเด้ อพญาเต่างอยลูกกระดองค่อยๆน้ำตาย้อยไหลโต
ไขมันเลวหรือไอ ไอซี ยู นะคะ ให้รู้จักเจ๊เพชรปอยเปตนะคะว่าใครหนุนหลังค่ะก็
มาเมื่อนี้ได้มาขอโชค
ก็รู้สึกว่าไอ้แมงดามันบอกอะไรนะผู้การเนาะ
มาเมื่อนี้ลูกได้มาขอโชค
ก็ไปสืบต่อเอาเองนะคะ ว่างานนี้นะเจ๊เพชรนี่มีผู้สนับสนุนรายการนี่
วันต้องง้อยช่วยบอ
ถามว่า
ใจอายคืนเต่า
มี power ไหม
งอ
ก็ระดับประเทศนั่นแหละค่ะไม่งั้นหยาดเพชรคงไม่ทุ่มเททุ่มใจทุ่มกันมาเป็นสายรับสืบคดีนะ
ย
หมู่บ้านมหัศจรรย์ของคำสวยและเรายูทูบเบอร์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่คิดจะมาทำร้ายอะไรหยาดเพชรมาเลยค่ะ แล้วก็สำรวจให้ดีนะว่าอาวุธพร้อมไหมเงินในบัญชีพร้อมไหมแต่ถ้าเป็นคดีนี่ ไม่รอดนะคะ ยังไงก็เฉลยให้ทีละนิดทีละนิดนะคะ จะได้รู้จักเจ๊เพชรปอยเปตเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์นะคะ ช่วยกดสนับสนุนด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ยังไงก็ ยังเป็นเอ่อเจ๊เพชรเต่างอยนะคะ เออหยาดเพชรเต่างอยนะคะ ซึ่งเจ๊เพชรปอยเปตนั่นก็คือวิญญาณค่ะวิญญาณในอดีตนั่นก็คือมาทำความดี แต่ตอนนี้เป็นหยาดเพชรเต่างอยนะคะ ช่วยกดสนับสนุนนะคะ